สวัสดีครับทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ ผมที่มีชื่อว่านิวครับ วันนี้นะครับผมจะมาเล่น อีเวนต์นี้ให้ดูนะครับ ซึ่งอีเวนต์นี้มันยากตรงที่ มือใหม่นะครับ มือใหม่จะ ได้สองนะครับก็ ก็เยอะอยู่นะครับ ดูโฆษณาก็ได้สี่แล้วนะ ผมลืมเปลี่ยนของแต่งนะครับในตอนนี้ ผมลืมเปลี่ยนของแต่ง อ่ะประมาณนี้ครับ คลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปสอนเล่นนะครับเกมนี้นะ ซึ่ง เล่นไม่ยากครับแค่แข่งรถนะ แต่ก็มีความยากในตัวเพราะว่า ผู้แข่งอาจจะแบบ รถเร็วกว่าเราก็ได้นะ เว้ย รถผมอาจจะไม่แรงนะครับเพราะว่า เพราะว่าผม กาก นะครับ อุ้ย ต่ำไปนะครับ โอ้โหได้น้อยจัง เนี่ยผมอยากได้สกินเนี้ยที่เออ คนล้นเขาขับอยู่นั่นอะ อยากได้อะ อุ้ย ได้สามนะครับสักพักอาจจะได้สอง นะ อ่ะก็จะมาชี้แจงครับ อืม คนมือใหม่นะครับก็แนะนำให้เล่นอันนี้นะ พวกด่านอันนี้นะครับ นะแต่ถ้าแข่งกับเพื่อนนะครับ อันนี้คือ เล่นได้แค่รอบเดียวนะ แต่ถ้าเล่นกับเพื่อนนะครับ เล่นได้กี่รอบก็ได้นะครับแต่ต้องเสียเพชร หนึ่งเพชรนะครับถ้าเราเอ้ยรอบแรกมันจะแข่งฟรีครับ รอบสองก็จะเสียเพชรนะ ก็ได้สามนะครับ ได้สาม point ดูโฆษณาเพื่อเอา point เพิ่มก็ได้นะครับ แต่ผมไม่ดูนะ ผมจะมาเล่น จะมาเล่นให้ดูเฉยๆ ตัววิงนี่ควรเอาออกดีไหม ก็มีประโยชน์นะ เมื่อกี้นี้ก็มี เอาลืมเก็บน้ำมัน หืม ช้าเลย วิ่งมันมีประโยชน์นะครับ ผมจะไม่ถอดออก หรือจะถอดไอ้ล้อตะแกรงนั้นออกดี ไม่รู้นะครับ เอาลืมอีกแล้ว โอ้โหรอบนี้ ช้าเลย ไปเลย ผมจะลองไม่เก็บน้ำมันนะ ผม อันนี้พลาดเอง อุ้ย เหลือสี่สิบกว่าวิเอง มันน้อยไปนะ บางทีอะเวลา ผมอยากได้ skin ไอ้สีเขียวมากเลย skin มันเท่นะ ตรงๆ ก็ไม่ได้พลาดน้ำมันแล้วรอบนี้ นี่เข้าเร็วกว่าเดิม ผมได้เจ็ดเลยนะครับ ชื่อในเกมอาจจะไม่เหมือนชื่อในช่องผมนะครับ เพราะว่าตอนผมโหลดมาแรกๆนะ ผมก็ไม่คิดว่าจะได้ทำช่อง YouTube นะ ผมก็เลยใส่ชื่อนี้เข้าไปนะครับ อืม ซึ่งมันเปลี่ยนได้ทุกๆห้า เออวันนะ ซึ่งผมจะไม่เปลี่ยนนะ จะรอให้ผู้ติดตามถึงสิบคนก่อนนะครับ ครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ ใครที่กดแล้วก็ขอบคุณครับนะอุ้ย อ้าวเขาก็ไม่ตาย ซึ่งถ้าเราแรง เออเขาเรียกว่าแรงอะไรนี่แหละนะครับ เราจะสามารถสร้างไอ้พวกนี้ได้นะครับ ผมลืมไปแล้วว่าแรงอะไร แป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับผมก็จะมา เล่นอันนี้นะ วันนี้ผมก็จะมาเล่น ทุกอย่างนะครับ นะ วันนี้ก็จะมาเล่นอันนี้ เล่นหลายอย่างนะ เออ นะครับเล่นทุกอย่างเลยนะ นะครับ อันนี้เป็นด่าน ด่านเกย์นะครับ ด่านนี้เล่นยากมากนะครับ นะ โคตรยาก ถ้าเป็นรถบิ๊กไบค์นะ ผมว่าน่าจะผ่านได้ตรงนั้น ไม่ใส่ไม่ใส่พัดก็ผ่านได้ อุ๊ย อุ้ย รอดเฉย อุ้ย เดี๋ยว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  เอือ ต้องต้องไปทางไหนอ่ะ เอาละ รถผมยังไม่ครบนะ เพราะว่า รถน้ำมันกระจอกเกินไปนะผมก็ไม่อยากเล่น เฮ้ยกดผิด ไปเลย ไปเลยอ้าวทำไมตรงนี้มันไม่ได้อะ ไม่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  เออ แต้วแต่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 แนวแนว แนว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  ถามว่า กระโดดเลยรถนี้ไหมถ้าแบบขับมาเร็วๆนะก็กดกระโดดปุ๊บ ก็พอได้แหละ นะครับ ด่านนี้เป็นด่านเกย์นะครับก็อุ้ย รถจัดอะ อุ้ย อืมดีนะมีอันนี้กัน กระโดดไป เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย เออขอโทษนะครับที่พูดคำหยาบ เฮ้ย ได้เฉย นะครับผมจะผ่านตรงนี้ให้ได้นะ ไปดิ เอ้ย ไปอืมทำไมไม่ทำอย่างนี้ตั้งแต่แรก ต้องเริ่มใหม่ครับ ผมควรเอาแม่เหล็กไป คันนี้นะครับ ผมไม่ค่อยได้เล่นนะ เพราะรถมันค่อนข้างที่จะกาก ขอโทษครับ อืม อืม อุ้ย มันไม่ดูมา เพลงโคตรตึงอะ บินไปอุ้ย อุ้ย เอ้า ลืมลืมครับลืม โอ้อะไรวะเนี่ย ต้องเล่นใหม่ จะจะสร้างหลุมประมาณยี่สิบล้านเมตร นะครับ ไม่ใช่ละ แล้วผมก็จะสร้างอันนี้ไป นี่เชี่ย นี่ นะ อ่าแล้วอีกอย่างนะครับผมก็จะมาบอกว่าเกมนี้มันชื่ออะไรนะครับผมลืมบอก ตอนแรกนะ เกมนี้ก็จะมีชื่อว่า Hellcome Rising สอง นะครับ อ่านถูกอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ไปเลย เอาตามจริงนะตรงนั้นอ่ะ อืม อืม กดแรง กระแทกแรงกว่า ขับยังแรงขับที่ที่นี่ นี่ อุ้ย แรงไปไหมนะ กระโดดหลบ ไม่หลบไม่ได้ อืม เร็ว ตามจริงนะไอ้ตรงนี้คือ ไปได้เลยนะใช่หรือเปล่า ใช่ไปได้เลย โอ้ตรงนั้น แล้วครั้งแรกก็น่าจะผ่านไปได้นะครับอุ้ย อันนี้อันนี้ ไปเลยเนี่ยปะ ก็ขึ้นได้นะแต่ตรงนี้ไม่น่าจะขึ้นได้ น่าจะต้องมีของแต่งเยอะกว่านี้ ก็จะมีด่านหนึ่งนะที่ผม ค่อนข้างที่จะ หงุดหงิดมันนะครับซึ่ง ชื่อว่าวานะครับ ใครชื่อวา ก็ ขอโทษด้วยนะครับ อุ้ย ดีไม่แตก นะครับด่านนี้ต้องใช้รถเท่านั้นรถนี้เท่านั้นนะครับ ซึ่งคนที่มีรถนี้ก็ มาเล่นด่านผมได้นะครับ ไอ ดี นะครับ เดี๋ยว ไอ ดี บอกนะครับ ด่านนี้ครับมันค่อนข้างที่จะยากมากๆครับและใครที่จะคิดขึ้นไปบนนี้นะครับก็ ฝันไว้นะครับมันขึ้นไม่ได้แน่นอนนะ นี่คันนี้ อยากได้คันนี้อยู่ เจ็ด แลกกับเจ็ดอันนะ เจ้าจะเอาหรือเปล่า เจ็ดอันอะไรเจ็ด เจ็ดเพชรเออ รถนะครับก็ เนี่ยผมอยากได้ในคันนี้มากกว่า ถึงมันจะเล่นยากนะครับแต่ผมอยากได้ เนี่ยคันนี้เท่สุดอะที่ผมเคยเห็นมา กับคันนี้กับคันนี้ อืม อืม ปลึบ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 น่าจะตายตั้งแต่ต้นเลยมั้งเนี่ย ใช่นะ เอา อัปเกรดมาตันแล้วอะ ทำไมจังช้าแบบนี้ อืมใช่แล้วครับ ตายตั้งแต่ต้นเลย ก็รถอันนี้นะครับใครรถคันนี้นะที่ใคร เออฮอตล็อตอะไรเนี่ยครับ ขอว่า เฮ้ย คันนี้ก็จะแบบ เร็วมากเลยนะใครมีของแต่งนี้นะครับก็ ก็สามารถขึ้นไปได้อยู่นะ แค่สามารถนะครับเอ้ยไม่ใช่สามารถก็จะสามารถเอ้ย สามารถอีกแล้วโอ้ยขอขอโทษนะครับ ก็จะ มีโอกาสขึ้นไปได้นะ เบี้ยวอืมตายเลย เฮ้ย อะไร ผมว่าน่าจะตายแหละเออมันทางมันแคบมากเลย โอ้ ทางนี้รอดหรือเปล่ารอด รอดก็บ้าแล้ว ไปเลย ไปดิว้าวว้าวว้าว อุ้ย กดลง เฮ้ยหลังคายังอยู่นะ อืมไม่อยู่อะ ไม่อยู่ทั้งหลังคาไม่อยู่ทั้งคนแหละ คนไม่อยู่บนโลกนี้ นะครับอ่าก็จะมา เล่นด่านพวกนี้ให้ดูนะครับ ซึ่งเหลืออีกแจเดียวนะกับอีกแค่นิดเดียว ปลดล็อกด่านนี้แล้วนะ ก็สามารถขอด่าน มาได้นะครับขอรถขอด่านมาได้นะ แต่รถที่ผมไม่มี รถที่ผมไม่มีอาจจะ อาจจะไม่ได้ทำให้นะครับ เพราะผมไม่มีรถนั้นจริงๆนะ ที่จริงจะเก็บตังค์ซื้อให้ได้ทุกรถเลยนะ นะไอ้พวกเนี้ย แต่ผมชอบรถนี้มากที่สุดนะครับผมเลยอัพจนมันแม็กเลยนะ ก็เลยไม่ได้ ไม่ได้นี่นะครับ ไม่ได้เก็บตังค์ซื้อไอ้พวกคันนั้นนะ อุ้ย คันนี้ผมก็ชอบนะด้านหน้ามันเท่ดี โครงสร้างมันเท่ๆอะ ผมชอบอะ ก็ชอบ อือหือ สมัยก่อนผมชื่อบิทบีท กับนิว อ่านั่นแหละนะครับชื่อผม สมัยก่อนแต่ผมมาเปลี่ยนเป็นชื่อนี้นะครับเพราะผมไม่ได้คิดผมคิดว่า อืมจะไม่ได้ทำยูทูบนะ อืม ก็เลยคิดไอเดียออกมา ผมอยากทำ YouTube นะ ถ้าตรงนี้ใครไม่ได้ยินผมพูดก็ ขอโทษด้วยนะครับ อืม อืม ชวงชวง รถคันนี้ก็มีความพิเศษนะครับเหมาะสำหรับมือใหม่ นะครับแต่มือใหม่ต้องขยันนะ ถึงจะได้คันนี้มา ขยันไม่พอต้องเก็บตังค์ด้วยนะ จะได้มาเหมือนกัน เก็บตังค์ไม่พออัพด้วยนะครับเนี่ยไอ้ไอ้ที่มันเป็นแบบนี้ ก็จะช้านะ เห็นไหม ผมมันก็จะเร็วนิดนึงนะไม่ได้อัพสุด อัพประมาณนี้นั่นแหละดีละ อุ้ย ตรงนี้มันขึ้นไปอีกนะ ผมแบบหัวแตกเลยนะ นี่ ผมก็เร็ว ไป ผมก็จะไป เออจอดรอตรงนั้นนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อ๋อผมรู้แล้วคือที่ผมจอดรออยู่ตรงนั้นอะเพราะว่า ตอนเวลาผมเล่นอะ ผมจะได้นำนะครับผมจะได้นำตัวเอง วิผมจะเล่นรอเดี๋ยวให้ดู ภารกิจฟาวละ mission fail อุ้ย <laughs> ตายแบบไม่ตั้งใจ ได้คูณหกแล้ว นะครับสี่ สี่ร้อยพอดีเลยผมซื้อดีไหม นะครับ อืม ผมอยากได้ด่านทะเลทรายนะ มันแบบดีอ่ะมันดี เอาด่านเมืองก่อนละกัน ไปเลย ไป ซื้อหมวกเมืองมา ไม่เอา ก็ ผมก็จะอัดยาวๆเลยนะ ซึ่งอัดมากี่นาทีแล้วเนี่ย สิบเก้านาทีนะครับก็ จะอัดให้หนึ่งสี่สิบ เอ้ยสี่สิบเลย ยี่สิบนาทีนะซึ่งคลิปแรกอันนี้คือคลิปแรกของผม และจะเป็นคลิปที่ยาว มากที่สุดของผมนะครับเพราะว่า ผมจะมาทำการทักทาย ท่านผู้ชมนะครับก็ ผมก็จะไปแล้วนะครับก็สามารถขอด่าน ขอรถ กันได้นะครับรถผมก็มีประมาณนี้นะ นี่ รถ รถแลมโบไม่มี นะซุปเปอร์คาร์เนี่ย กับรถคันนี้แล้วก็ ฟอร์มูล่า ฟอร์มูล่ากับชัปเปอร์แทง ซี ซี อี วี นี่ไม่มีอยู่แล้วแหละนะครับเพราะมันยังไม่ปลดล็อกรถบัสรถเออที่ชก ที่ชกเออสูงจัด สูงแบบโคตรๆและอันนี้รถก็รถ รถผู้พิชิตบนดวงจันทร์นะครับ ก็จะเป็นรถ เวป้าใช่ไหม ไม่รู้ รถวิบาก รถไถ รถอืมอันนี้ไม่น่าจะใช่รถไถนะเป็นรถตักอะไรสักอย่างละ นี่เป็นรถสโนสโนบอมอะไรเนี่ย ไม่รู้นะครับผมไม่เก่งภาษาอังกฤษเหมือนกัน รถตรงนี้นะครับด้านหน้ามันสามารถหักได้ ก็จะเป็นรถล้อเดียวนะครับอันนี้คือที่แม่ผมไม่มีนะ ก็จะมา ดูหมวกกันก่อนนะว่าสวยหรือเปล่า ไม่สวยเลย โอ้เกมทำได้แบบไม่ดีนะเนี่ย เฮ้ย ชอบนี้วะ นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ขอตัวลาเพียงไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับที่รับชม บ๊ายบาย